สุดยอดจริงๆ
รู้สึกวันนี้มีชีวิตชีวามากนะ
ถูกต้องเลยนะครับโอ้โห ประทับใจมากเลยนะครับ แฟนคลับของน้องๆ AF นะฮะกรี๊ดกันไม่เกรงใจลูกกระเดือกตัวเองเลยนะครับ ขอต้อนรับอีกหนึ่งครั้งนะครับกลับเข้าสู่ My Style My MTV by Toyota ตอนนี้ถึงเวลาแล้วพี่นิกกี้
ที่เราจะได้ไปเจอกับแขกรับเชิญของเรานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอตัวจริงเนี่ย ตอนนี้เราไปพบกับเรื่องราวของเขากันก่อนดีกว่าค่ะ
จากบทเพลงที่คลาสสิกแฝงไปด้วยเนื้อหาที่ล้ำลึกของพี่ๆวงเฉลียง ศิลปินที่ฝากผลงานเพลงให้จดจำมันนับไม่ถ้วน วันนี้บทเพลงของพวกเขาได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง โดยได้ถูกจับมาร้อยเรียงเป็นละครเวที The Legend of เร่ขายฝัน The Musical กับเรื่องราวของตำนานความฝันและความรัก ระหว่างชายหนุ่มและหญิงสาวกับชีวิตที่แตกต่างกัน โดยได้เหล่านักร้องนักแสดงจากบ้าน Academy Fantasia มาร่วมสร้างความประทับใจ ไล่ตั้งแต่ บอยพิษณุ ต้อล ลูกโป่ง นัท โบ มิ้น ตี๋ บอย รวมไปถึงนักแสดงมากคุณภาพอีกหลายคน และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ไปสัมผัส อีกหนึ่งความสามารถของพวกเขากันแล้ว ถ้าอย่างงั้นจะรอช้าอยู่ทำไม หันไปหาพวกเขาได้เลยกับเหล่าบรรดา AF จาก The Legend of เร่ขายฝัน The Musical
ให้ยืมกันต่อ
มีฝันที่
มีฝัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครไม่กล้าจะฝัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกเท่านั้น
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอายังไง
โอ้โห วันนี้แขกรับเชิญเพียบเลย
เอ้าเสียงกรี๊ดหายไปไหน
สวัสดีครับ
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 โอ้โห นี่มากันแน่น ๆ เลยนะครับหนุ่มหล่อๆสาวสวยๆนะฮะ สวัสดีพี่ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับบอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีหลาน
ๆ
สวัสดีพี่บอยไปแล้ว สวัสดีที่รักด้วยนะคะ
โอ้โห เฮ้ย เล่นปรึกษาเขานิดนึง เงียบกริบเลย
อ๋อนี่ก็ใส่เสื้อกันมาครบเลยนะครับ วันนี้ก็มาจาก cast ของ musical เรื่องใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ช่วยเกริ่นหน่อยกันแล้วกันนะฮะว่าเรื่องราวของ musical นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีบทบาทอะไรบ้างครับ อ่ะพี่ใหญ่ก่อนแล้วกัน
พี่ใหญ่ครับ
ครับผมกับThe Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับก็เป็นละครเวทีเรื่องล่าสุดของพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับตัวผมเองรับบทเป็นพันหนึ่งครับ เป็น คนคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองตะกะครับผม ซึ่งละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยมี 2 เมืองครับผม มีเมืองตะกะกับเอกเขนกครับครับผมแล้วก็มีต้อนครับต่อไป
ทำไมต้องพูดดูเป็นจริงจังขนาดนั้น
เขามาจากเมืองตะกะ
อ๋อเหรอคือต้องมีเหตุผลคือมันจะมีสองเมืองที่บอกจริงคือเมืองตะกะกับเมืองเอกเขนกต้องก็อยู่เมืองเดียวกับพี่บอยนะครับเป็นเพื่อนกันชื่อว่าแสนเก้าครับ
อ๋อ
มีลูกโป่งด้วยมีลูกโป่งอีกคนหนึ่ง
ก็ลูกโป่งอีกคนหนึ่งที่อยู่เมืองนี้นะคะ ก็รับบทเป็นพายอาค่ะ เป็นคู่หมั่นของพันหนึ่งพี่บอยค่ะ
อ๋อเหรอ
ในเมืองตากานี่เขาจะมีชื่อเป็นตัวเลขกันหมดเลย
ใช่
เป็น
เพราะว่าในเมืองเขาเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ทุกอย่างก็ต้องมีเหตุมีผล
ใช่
คือทุกคนเกิดมาชื่อเป็นตัวเลขต้องทำอาชีพอะไรต้องคู่กับใครเขาจัดไว้ให้หมดแล้วค่ะข้ามไปอีกเมืองหนึ่งบ้างดีกว่าค่ะ
โอเค ที่เมืองเอกเขนกเป็นไงคะ
ค่ะพวกเราก็มาจากเมืองเอกเขนกนะคะ โบก็รับบทเป็นพระจันทร์ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะ
ผิดที่ผิดที่
เมืองเอกเขนกนี่พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ผมก็เป็นหนึ่งในเมืองเอกเขนกเหมือนกันครับ
แต่เป็นตัวละครอะไรเป็นตัวละครอะไร
เป็นตัวละครลับครับของผมนะครับ เดี๋ยวลองให้สมาชิกท่านอื่นลองอธิบายดูก่อน
ค่ะก็เมืองเอกเขนกก็เป็นเมืองที่ใช้อารมณ์และความรู้สึก มากกว่าเหตุผลนะคะแล้วก็จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองซะมากกว่า ก็อย่างพระจันทร์นี่จริงๆเราก็มาเจอกับพันหนึ่งตอนที่พันหนึ่งเข้ามาในเมืองเราแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความฝันมากๆ
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีเพื่อนสนิทสองคนคือปุยปุยและชนะลม
ครับผมนัทก็รับบทเป็นชนะลมนะครับเป็นกวีหนุ่มผู้รักธรรมชาติแล้วก็เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอ่ะจะระบายความรู้สึกออกมาในไดอารี่ของเขาจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร
เดี๋ยวผมเกริ่นให้ง่ายๆว่าพี่นัทเนี่ยเขาเป็นคนรักธรรมชาติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเลยเขาอาจจะไม่ใส่เลยนะคอยดูให้ดีนะครับ
โห มันเกี่ยวอะเหรอ
บัตร
กลับไปสู่ยุคก่อนใช่ไหมยุคที่เขาไม่ใส่อะไรกัน
รักธรรมชาติไง
ไม่ใช่เขาจะรีบซื้อนะเขาเอาบัตรคว้างทิ้งหมดเลย
บัตร 3,500 คงจะขายดี
โอ้ถ้าอย่างนั้นจริงนี่บัตร 80,000 เขายังซื้อเลยพี่
ซื้อไม่ซื้อครับ โอ้โหเป็นคนรักธรรมชาติ
นี่เรากลายเป็นคนขายอะไรไปแล้วเนี่ย
ก็สำหรับมิ้นท์รับบทเป็นปุยปุยนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มั่นใจในตัวเองตรงไปตรงมา ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยอย่าใช้คำว่าแอบชอบนะคะ ต้องการพี่ชนะลมเนี่ยไปเป็นเจ้าของ
ต้องการ
คือชอบอย่างเปิดเผยเลย
ค่ะต้องการพี่ชนะลมจริงๆค่ะ
โอ้ก็เหมือนกับว่ามาจากสองเมืองที่แตกต่างกันมากคนละ character เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เมืองหนึ่งก็คือจะไร้เหตุผลแล้วก็ ไร้อารมณ์อีกเมืองหนึ่งนี่ก็จะมีอารมณ์ตลอดเวลา
จะมีอารมณ์ชอบเมืองไหนฮะคุณชอบเมืองไหนครับ
ผมชอบเมืองที่มีอารมณ์ครับ ผมก็รักธรรมชาติครับนะฮะมีก็เรียกว่าอะไรนะครับอารมณ์ทางพืชบ่อยครับ
ไม่ควรแก้
ดูน่ากลัวมาก
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้ดีกว่า
งั้นจริงๆโปรเจกต์ที่น่าสนใจอย่างนี้นี่มันเกิดขึ้นมาได้ไงคะทำไมมารวมตัวกันได้
ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทางสองบริษัทยักษ์ใหญ่ทำด้วยกันนะคะ คือทาง True Fantasia ของเราแล้วก็ Workpoint นะคะทำงานด้วยกันโดยการ คือเป็นละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีเพลงเฉลียง 30 กว่าเพลงนะคะมาเรียบเรียงเป็นละครเรื่องนี้ค่ะ
ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากเฉลียง
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับ ตอนที่เรารู้สึกว่าตอนที่เราได้รับบทนะครับ แล้วก็เขาเลือกเรามาแสดงใน musical ตัวนี้ เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยยังไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนด้วย ตื่นเต้นไหมท้าทายไม่กลัวไหม
บางคนผ่านแล้วบางคนยังไม่ได้ผ่าน
เอาโบก่อนโบก่อน
ก็
น้องใหม่สุด
เดียวมีอยู่คนเดียวแหละค่ะที่ยังไม่เคยเล่น musical มา แต่ว่าก็สู้ตายค่ะ สู้เต็มที่แล้วก็เราก็ซ้อมกันหนัก แล้วก็พี่ๆทางโต๊ะกลม
ครับ
แล้วก็ ทาง Workpoint อะนะคะ ก็แนะนำการแสดงได้ดี
โอ้นี่
ก็ติวเข้มกันนะคะ
คนเดียวเลยเหรอครับที่ยังไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อน
ค่ะน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
ถือว่า เปิดซิงกันบนเวทีนี้เลยว่างั้น
ครับ
ท่านว่าถึงคนที่เคยผ่านมาแล้วอย่างท่านเองเนี่ยมันก็ยังแย่อยู่นะครับเพราะว่า
ก็ยากอยู่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เล่นเป็นตัวเดิมมันเป็นตัวละครใหม่ซึ่งเราก็ต้องแบบว่าตีความแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวละครเริ่มใหม่หมดอยู่ดี
แม้กระทั่งคนที่ผ่านอะไรมาเยอะอย่างพี่บอยนะครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยวสิ
อ๋อครับ
อันนี้หมายถึงการไม่ใช่ประสบการณ์ชีวิตหมายถึงว่าประสบการณ์การแสดงก็ยากเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องมาปรับตัวมาปรับอะไรกันใหม่ด้วย
และอย่างพี่บอยเนี่ยมีอะไรแนะนำน้องๆมาไหมครับเพราะว่าอยู่ในวงการการแสดงอะไรมาเยอะแล้วทีเดียวเยอะ
ก็ไม่หรอกครับจริง ๆ แล้วแต่ละคนเขาก็ได้ผ่านงานละครเวทีมาแล้วนะครับ อย่างน้องมิ้นนี่ก็สองเรื่องก็คงแบบไม่ต้องพูดเลยเขาแล้วเพราะเขาแบบ เป็นแบบตัวแม่แล้วอะไรเงี้ยฮะแต่ละคนก็มีประสบการณ์แล้วครับ ส่วนมากซะมากกว่าไม่มีโอกาสได้ไปบอกสักเท่าไหร่นะ
ตอนนี้เรามีข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆนะฮะคือว่าวันนี้เนี่ยฝนตกหนักมากนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รถติดมากแต่ว่า น้องบอยนะครับ AF นะฮะอีกหนึ่งคนตอนนี้ก็มาถึงสตูดิโอของเราแล้วนะครับ อยู่ไหนครับปรบมือดังๆกับบอยด้วยครับ
ไหนเอ่ย อ้าวมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ต้องถามเขาเลยว่าเขาเล่นเป็นใคร
ครับ
แต่ให้เขาตั้งตัวนิดนึง
ถึงกับหอบถึงกับหอบ
ว่าเหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
รถติด
เมื่อกี้เดินมา
อ๋อไม่เหนื่อยแต่เดินมาคิดเอาเอง
ครับผมก็เมื่อกี้ได้สัมภาษณ์เพื่อนๆไปแล้วนะครับ ว่าเล่นเป็นตัวละครอะไรบ้างและมาจากเมืองไหนนะครับ เหลือบอยครับ เราเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เราเป็นตัวละครลับครับ
ยังหอบอยู่
รับอีกแล้วนะฮะเรามีสองรับแล้วนะครับ
งงกันดิตัวละครลับอะไร
คือผมกับพี่บอยนี่จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก สมมติว่าเวลามีคนถามเนี่ยก็บอกตัวละครลับอย่างเดียว
ครับ
ไม่ต้องตอบอะไรอีกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องอะไรมาก
ก็คือถ้าอยากรู้ต้องไปดูเอง
ครับผม
ถือว่าเป็นของลับของ musical นี้นะ
ตัวละครลับ
โอ้โหพี่ตั้งแต่
เดี๋ยวต้องแก้
ขอถามครับพี่
ขอบคุณครับเอาละครับ มาถามน้องโบอีกทีดีกว่านะครับ เล่นครั้งแรกนะครับ ตัวเรื่องเป็นยังไงแล้วต้องซ้อมมากขนาดไหนครับ